ตอนที่ 1809 ชิวเฉียนโม่และลิงปีกโลหิตที่อยู่ในเขตแดนเทพสวรรค์กลับถูกหลินเทียนสังหารภายในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งพลังต่อสู้ระดับนี้ของเขานั้นมันน่าสะพรึงกลัวจริงๆ เพราะแม้แต่หลี่เหยาเหยาก็ยังอดที่จะพึมพำเกี่ยวกับพลังต่อสู้อันน่าทึ่งของหลินเทียนไม่ได้ ในขณะที่หลินเทียนค่อยๆเหาะกลับลงมาที่พื้น พร้อมกับสลายการป้องกันและกลิ่นอาย ซึ่งระยะเวลาการล่าสังหารนั้นเกิดขึ้นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งมันดูเหมือนจะง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับไม่ใช่อย่างนั้น เพราะภายใต้กระบวนการอันรวดเร็วนั้น เขาได้ใช้พลังของตนไปกว่า8ใน 10 ส่วน ซึ่งมันก็ทำให้เขาต้องแบกรับความเหนื่อยล้าของร่างกายไม่น้อย งั้นพวกเราก็เดินทางกันต่อเถอะ ก่อนที่เขาจะบอกกับคนอื่นๆ เพื่อเดินทางต่อไป พร้อมกับฟื้นฟูพลังงานของตน ซึ่งเพียงพริบตากลุ่มของพวกเขาก็ได้เดินทางออกไปไกลตามทิศทางที่พวกเขากำหนดก่อนหน้านี้ และในตอนนี้เองปรากฏกลิ่นหอมอันเข้มข้นล่องลอยอยู่ตามอากาศ ซึ่งไม่ไกลนักปรากฏต้นไม้หลายสิบต้น ซึ่งถูกล้อมรอบไปด้วยประกายแสงนิรันดร์ซึ่งมันมีความสูงประมาณ 3 เมตร ซึ่งต้นไม้แต่ละต้นล้วนแต่ออกผลสีแดง นี่มันผลนิรันดร์โลหิต ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุพลันเป็นประกายขึ้นมาทันที แถมพวกมันยังมีอยู่มากมาย ซึ่งหลินเทียนก็สามารถจดจำผลไม้เหล่านี้ได้ พวกมันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นสมบัติสวรรค์เลยก็ว่าได้ เพราะพวกมันมีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้บ่มเพาะที่มีเขตแดนต่ำกว่ากึ่งเทพแท้จริง และในตอนนั้นเอง เขาได้โบกมือออกไป เพื่อคว้าผลไม้นิรันดร์โลหิตจากหลายสิบต้น ก่อนจะแจกจ่ายให้กับคนอื่นๆ ซึ่งมันไม่มีค่าสำหรับเขาเสี่ยวไท่ซูและหนีเหยาเหยาเพราะพวกเขาล้วนแต่ทะลวงสู่เขตแดนเทพแท้จริงแล้ว และภายในสถานที่โบราณเช่นนี้ มันล้วนแต่เต็มไปด้วยสมบัติสวรรค์ ซึ่งพวกเขาสามารถพบเห็นได้ในทุกๆที่ที่พวกเขาไป ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจมากนัก ที่ผู้ที่มีพรสวรรค์ทั้งหลายล้วนแต่ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เข้าสู่ถนนโบราณเส้นนี้ นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆ ที่ได้รับผลนิรันดร์โลหิตนั้นล้วนแต่ดีใจและตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ด้วยการใช้ผลไม้นี้ มันสามารถยกระดับการบ่มเพาะของพวกเขาได้ถึง1ขั้นย่อย งั้นก็ค้นหาสถานที่ปลอดภัยก่อนแล้วกัน พวกเจ้าจะได้บ่มเพาะและดูดกลืนผลไม้นี่ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เพราะในตอนนี้ผู้บ่มเพาะจากตระกูลเคออสล้วนแต่กระจายตัวไปทั่วพื้นที่ ซึ่งพวกเขาจะสังหารทุกคนที่ไม่ใช่พวกพ้องของตน นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องรีบยกระดับความแข็งแกร่งของกลุ่มพวกเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และหลังจากที่เขาส่งจิตสัมผัสออกไป เขาก็ได้พบกับภูเขาแห้งแล้งหลายแห่งอยู่ใกล้ๆบริเวณแห่งนี้ ซึ่งพวกมันก็ดูไม่โดดเด่นมากนัก ก่อนที่เขาจะไปยังที่แห่งนั้น และวางข่ายอาคมปิดกั้นพื้นที่โดยรอบ เพื่อให้คนอื่นๆได้บ่มเพาะอย่างปลอดภัย และเพียงชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านมาแล้วกว่าครึ่งเดือน ครึ่งเดือนนี้กลุ่มของพวกเขาได้ทะลวงสู่ขั้นปลายของเขตแดนราชานิรันดร์ทั้งหมดแล้ว เพราะแม้แต่ฟานหยินซ่งก็ยังไม่ใช่ข้อยกเว้น ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงโห่ร้องออกมา ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะใช้เวลาอีกกว่าครึ่งเดือน เพื่อทำการขัดเกลาระดับการบ่มเพาะ จนทำให้ฐานการบ่มเพาะของพวกเขากลับมาสมดุลและมั่นคง พร้อมกับคลื่นแสงสลัวๆที่ปกคลุมรอบกายของพวกเขา ใช้ได้แล้วงั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันต่อเถอะหลินเทียนได้กล่าวขึ้น ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางเข้าสู่ส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง ซึ่งในขณะที่เดินทางเขาได้ปลดปล่อยจิตสัมผัสของตนออกไป เพื่อทำการค้นหาเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่ของตนอยู่เรื่อยๆ เพราะถึงอย่างไรจุดประสงค์หลักที่เขามาอย่างที่แห่งนี้ ก็เพื่อต้องการค้นหาเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่ที่ถูกซ่อนอยู่ในที่แห่งนี้ ก่อนที่เขาจะเข้ามา เขาควรจะถามถึงที่ซ่อนจิตวิญญาณกระบี่นั่นจากผู้อาวุโสซะก่อน แต่จากนั้นเขาก็ได้แต่พึมพำกับตัวเองเพราะไม่รู้ว่าในตอนนี้เหล่าผู้อาวุโสและคนของตระกูลเคออสในตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เพราะในตอนที่เขาได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ เหล่ารองเจ้านิกาย และคนของตระกูลเคออสกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ ซึ่งพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่เป็นตัวตนระดับราชาเทพ และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จึงทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนที่เขาจะบอกกับคนอื่นๆ และเดินทางตรงไปยังส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง และในตอนนั้นเองได้เกิดขึ้นพลังงานผันผวนอันน่าประหลาดใจพุ่งออกมาจากท้องฟ้าที่ด้านหลังของพวกเขาอย่างน่าประหลาดใจ ก่อนจะมีร่างหลายสิบร่างปรากฏขึ้นตรงหน้า ซึ่งพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่ถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายแห่งโกลาหล ซึ่งพวกเขาก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากผู้แข็งแกร่งของตระกูลเคออส เมื่อร่างหลายสิบร่างเหล่านี้ปรากฏตัวขึ้น สายตาของพวกเขาล้วนแต่จับจ้องออกไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆ โดยที่พวกเขาไม่ทันได้กล่าวอะไร ก็พุ่งตรงเข้าหาพวกหลินเทียนในทันที สังหารไอ้เจ้ามนุษย์ผู้อ่อนแอเหล่านี้ให้หมด ผู้นำของกลุ่มได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา เพียงชั่วพริบตา ผู้คนมากกว่าโหลที่อยู่ในเขตแดนราชานิรันดร์ขั้นปลาย ก็ได้พุ่งตรงเข้าหาพวกเขา พร้อมกับคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัว นั่นจึงทำให้หลินเทียนหยุด และหันมาออกไปทางอีกฝ่าย โดยอดที่จะหลีตามองออกไปเล็กน้อยไม่ได้ เพราะผู้คนเหล่านี้กล้าดียังไงถึงคิดจะมาสร้างปัญหาให้กับเขา และในตอนนั้นเองก็ปรากฏวงเวทสีเงินขึ้น ซึ่งทำให้คนอื่นๆได้หยุดชะงักลงอย่างกระทันหัน ก่อนที่มันจะเข้าปกคลุมผู้คนกุโลที่กำลังพุ่งเข้ามา ซึ่งนั่นก็ทำให้ชายที่แข็งแกร่งกว่า 12 คนของเผ่าตระกูลเคออสได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน ในขณะที่ร่างของพวกเขาถูกขังอยู่ในความว่างเปล่า โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้ พร้อมกับพวกเขาที่ค่อยๆสัมผัสได้ว่า พลังในร่างกายเหมือนจะถูกแช่แข็ง เพียงชั่วพริบตา มันก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถขยับตัว หรือหนีออกไปจากที่แห่งนี้ได้เลย นี่เจ้าทำอะไรกับพวกเรา หลายสิบคนได้แต่หันมาออกไปทางหลินเทียน ในขณะที่เขาสังเวยผนึกสีวิถีออกมา ก่อนที่ทุกคนจะมีสีหน้าเปลี่ยนไป เพราะก่อนหน้านี้เมื่อพวกเขาได้เข้ามายังสถานที่แห่งนี้แล้ว พวกเขาได้สังหารเหล่าศิษย์ของนิกายไปมากมาย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หลังจากที่เห็นกลุ่มของหลินเทียน แล้วพวกเขาจะลงมือโจมตีในทันที เพราะถึงอย่างไรพวกเขาก็สามารถสัมผัสได้ว่ากลุ่มของพวกหลินเทียนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับเป็นตรงกันข้ามกับที่พวกเขาคาดคิดเอาไว้ เพราะด้วยพลังของหลินเทียนเพียงผู้เดียวกลับสามารถกำราบพวกเขาทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ปล่อยพวกข้าซะ ไม่งั้นเจ้าจะต้องเสียใจ หนึ่งในผู้นำที่อยู่ในระดับเทพแท้จริง ได้หันมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ซึ่งเขาไม่มีความคิดที่จะขอร้องอ้อนวอนเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงกระนั้นหลินเทียนเองก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของเขา ก่อนที่จะดีดนิ้ว พร้อมกับคลื่นแสงสีทองที่พุ่งออกไป พร้อมกับบดขยี้อีกฝ่ายจนแหลกเป็นชิ้นๆพร้อมกับจิตวิญญาณที่ถูกลบหายไปในเวลาเดียวกัน พอเมื่อเห็นภาพดังกล่าวที่ตัวตนระดับเทพแท้จริงของพวกเขาถูกหลินเทียนสังหารภายใต้การดีดนิ้วเพียงครั้งเดียว มันก็ทำให้กลุ่มของพวกเขาถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง